ต่อให้ฉันต้องสูญเสียสักเท่าไร ก็ยอมแค่เพียง
อาบน้ำมันดอกจันกระเพาะอีก7 วันข้างหน้า ข้าต้องการดอกจันกระเพาะที่บานในคืนบูชาเพ็งเท่านั้น เจ้าให้คนไปเก็บมาทุกดอกทั่วศรีพิษยา
งานฉลองคราวนี้ ปรันมาเตรียมเหรียญดินปั้น รูปพระเพ็ง ไว้แจกชาวเมือง
แค่นั้นเอง
ดินจากภูเขาศักดิ์สิทธิ์ ผ่านพิธีที่หอขวัญเมือง เป็นของมงคลที่ชาวบ้านอยากได้
จริงเหรอมารันมา
ข้าได้ยินชาวเมืองพูดกันว่า จะมารอรับของขวัญจากมือเจ้าศรีพิษยา
ชาวบ้านคงอยากชื่นชมบารมีของเจ้าศรีพิษยาหนุ่มเหลือเกิน
ปล่อย
น้องน้อย
พี่ชาย พี่ชายชอบแกล้งน้องน้อย
ดึกดื่นขนาดนี้จะไปไหนเนี่ย หรือว่า โดนใครรังแกมา
เปล่าจ้ะ น้องน้อยมีเรื่องไม่ค่อยดี เลยรีบมาบอกพี่ชาย
เจ้านางอินยาไม่เคยชื่นชมใคร หัวใจของนางมีแต่ความชิงชัง ริษยาทุกคนที่ดีกว่าเจ้าปันแสง
น้องน้อยกลัวว่าเจ้านางจะคิดไม่ดี
ไม่ต้องห่วงนะน้องน้อย หน้าที่ถวายชีวิตปกป้องเจ้าปรามานเป็นของพี่ชาย ขอบใจมากนะน้องน้อย ที่นำคำของเจ้านางอินยามาบอกให้พี่ชายได้รู้
พี่ชายต้องระวังตัวให้มากๆนะจ๊ะ
เจ้าต่างหากน้องน้อยของพี่เจ้าต้องระวังตัวให้มาก
น้องน้อยมีพี่ชาย น้องน้อยไม่เคยกลัว
พี่จะดูแลน้องน้อยด้วยชีวิตของพี่ ถ้าน้องน้อยเจ็บ พี่จะเจ็บยิ่งกว่าหลายเท่านะ พี่ชายสัญญา ด้วยหัวใจและวิญญาณ พี่ชายจะไม่มีวันทำให้น้องน้อยเสียใจ เมคามารุต พวกเจ้าตรวจดูรอบๆให้แน่ใจสำหรับขบวนเสด็จของเจ้าปรันมาในพรุ่งนี้
เสียงกลองขบวนแห่น่ะท่านแม่ทัพ
ขบวนของใครทำไมเราไม่รู้มาก่อน
เจ้านางอินยา เจ้าปันแสงแห่งศรีพิษยา ทรงเสด็จมาแจกน้ำมันดอกจันกระเพาะ ในงานบูชาพระเพ็งปีนี้ เจ้านางอินยากับเจ้าปันแสง ขอมอบสิ่งสิริมงคลให้กับประชาชนของท่าน
มันผิดประเพณีนะแม่ทัพ ต้องให้เจ้าปรันมามาแจกของก่อน เจ้านางอินยามาตัดหน้าได้ยังไง
ทำไมถึงไม่เป็นขบวนของเจ้าปรันมา
เจ้านางอินยาคิดจะทำอะไรกันแน่ วันนี้ควรจะเป็นขบวนเสด็จของเจ้าศรีพิษยา ไม่ใช่เจ้านางอินยาเจ้าปันแสง
น้องน้อยโดนเจ้านางหลอก เจ้านางรู้ว่าน้องน้อยจะต้องมาบอกพี่ชาย น้องน้อยขอโทษ
ไม่เป็นไรหรอก ไม่ใช่ความผิดน้องน้อย พี่ชายเองที่พลาด ไม่คิดเฉลียวใจว่าเจ้านางอินยาจะมีเล่ห์เหลี่ยมขนาดนี้ ไป พี่จะพาเจ้ากลับขบวน วาเร นักรบปุระอมร น้องน้อย รีบกลับไปที่ตำหนักให้เร็วที่สุดอย่าอยู่ที่นี่ไป
เจ้าคือคนรักของติสา
ปล่อยค่ะ
เจ้าเป็นคนรักของติสา สวยนะ มีหน้าล่ะ
มาไม่บอกให้เราต้อนรับหรอวาเล
พี่ชายช่วยน้องน้อยด้วย
น้องน้อย ตรงไหน ตรงไหน
ปรันมาหายไปไหน
ความสามารถของข้า สามารถฆ่าคนได้โดยไม่ต้องเปลืองแรงตัว ไม่เช่นนั้น ข้าคงไม่ได้มารับใช้องค์นรสิงห์